นะครับทุกคน วันนี้เราก็จะมารีวิวรถกระบะบิ๊กฟุตนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดเครื่องก่อน นี่ครับ เดี๋ยวมาเริ่มจากการ เดี๋ยวผมจะใส่ถ่านนะครับ ผมใส่ไปแล้ว เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูอีกนะครับ นี่ครับ ข้างในจะใส่ถ่านห้าก้อนนะครับทุกคน ในเขาจะใส่ถ่านห้าก้อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับทุกคน แล้วก็เราจะมาใส่ตัวนี้กลับเหมือนเดิมนะครับผม นะครับทุกคน พอตัดไปต้องทำเสร็จแล้ว ตอนนี้นะครับก็ใส่น็อตเสร็จแล้วนะครับข้างใต้ แล้วก็นี้จะใส่สองอันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนขับกันเลย อ่ะ มาเริ่มขับกันเลย อ้าว กล้องตกนะครับทุกคน นี่ไปเลย เดี๋ยวต้องจะพารถไปเบิ้ลนะครับ มาเริ่มเบิ้ลกันเลย มาเบิ้ลกันตรงนี้นี่แหละ มาเริ่มกันเลย ก็เสร็จแล้วนะครับทุกคน วันนี้ก็จบกันเพียงแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ให้ช่อง Cazen No.1 ด้วยนะครับ บ๊ายบาย